สวัสดีค่ะ พบกับครูจอมแจมอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้น้องๆ หลายๆ คนที่กำลังจะเรียนจบ igcse กำลังวางแผนจะเลือกวิชาเรียนใน A-Level แต่ว่ายังมีความลังเลอยู่ในการเลือกวิชา วันนี้นะคะ คุณครูจอมแจมมีโรงเรียนที่ specialist ในเรื่องการเรียนต่อสาย Art and Design มาเล่าให้น้องๆ ฟังค่ะ เพราะว่าน้องๆ หลายๆ คนถ้ายังเรียนอยู่โรงเรียนในประเทศไทย วิชา Art ที่น้องๆ สนใจอาจจะมีให้เรียนแค่วิชา Art and Design หรือ Design Technology แต่ว่าวันนี้ค่ะ เรามีโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีความเก่งเฉพาะด้านเกี่ยวกับงาน Art and Design ถ้าน้องๆ เคยได้ยิน คงจะเคยได้ยินชื่อโรงเรียน International School of Creative Arts หรือว่า ISCA ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าวิชา Art ที่ ISCA เขาสอน Art แบบ Art Art ยังไงกันบ้างค่ะ โดยวิชา Art วิชาแรกใน A-Level ที่ ISCA นะคะ ก็คือวิชา Fine Art ค่ะ แน่นอนค่ะว่าวิชา Fine Art จะให้เรามีความรู้ความเข้าใจ และมีskill ทักษะในเรื่องของงาน Art และงานดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Printing Sculpture Printmaking Drawing Digital Technology and Photography หรือแม้กระทั่งงาน Installation Art ค่ะ วิชาต่อไปคือวิชา Graphic Communication ค่ะ เชื่อว่าโรงเรียนในไทยแทบจะไม่มีโรงเรียนไหนใน A-Level เลยที่สอน Graphic Communication นะคะ ซึ่งวิชา Graphic Communication ก็คือการออกแบบการสื่อสารโดยใช้กราฟิกรูปภาพต่างๆ ค่ะ ในการเรียน Graphic Communication น้องๆ ก็จะได้เรียน Theory เรียนทฤษฎี และก็ฝึกทักษะในการสร้างการสื่อสารผ่านการใช้กราฟิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Animation Illustration Interactive Media ต่างๆ Typo Photography Advertising Marketing Packaging Photography Photo Media หรือแม้กระทั่งฟิล์มค่ะ และอีกหนึ่งวิชา A-Level ในฝั่ง Art ที่เป็นวิชาฮิตที่น้องๆ หลายๆ คนมีความใฝ่ฝันที่จะเรียนนะคะ ที่ ISCA เขาก็มีสอนนั่นก็คือวิชา Textile and Fashion ค่ะ ซึ่งวิชา Textile and Fashion น้องๆ ก็จะได้เรียนทั้ง Theory แล้วก็ฝึก skill ในการเตรียมผลงานในการเข้าเรียนต่อในสายที่เป็น Fashion Design รวมถึงเข้าใจเรื่อง Textile หรือเรื่องของผ้าค่ะ จะได้เรียนทั้งในเรื่องของ Fashion Women's Wear Fashion Men's Wear Fashion Print Fine Art and Textile Construct Textile แล้วก็ Dry Textile ค่ะ และต่อมาค่ะ วิชา ทรี ดี Design ซึ่งก็เป็นวิชาที่น่าสนใจ และมีน้องๆ สนใจที่จะเรียนสายนี้กันเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าน้องๆ ที่สนใจจะไปเรียนต่อทางด้าน Product Design Interior Design ทรี ดี Design จะช่วยให้น้องๆ ค่ะ ได้ใช้skill ในการนำ Material ต่างๆ มาสร้างรูปภาพสร้างรูปร่างให้เป็น ทรี ดี Design ขึ้นมาค่ะ โดยวิชา ทรี ดี Design ค่ะ น้องๆ จะได้เรียนทั้งเรื่องของ Product Design Interior and Spatial Design Architecture Sculpture Theater Design Jewelry Design Environmental Design หรือ Installation ค่ะ Photography หรือการถ่ายภาพใน A-Level ที่ ISCA ก็มีให้เลือกเรียนนะคะ น้องๆที่มีความสนใจด้านการถ่ายภาพ อยากจะเจาะลึกลงไปให้เป็น Specialize ด้านการเป็นช่างภาพ การถ่ายภาพ หรือมีskill ทักษะที่ดีในการเป็นช่างภาพ Photography เป็นอีกหนึ่งวิชาที่น่าสนใจและน้องๆเรียนกันเยอะมากๆเลยที่ ISCA ค่ะ ในการเรียน Photography ใน A-Level นะคะ จะได้เรียนทั้งเรื่องของ Analog and Digital Photograph Studio Photography Location Photography Art Photography Experimental Photography และ Documentary ค่ะ นอกเหนือจากวิชา Art Design ที่เป็นจุดเด่นมาก ๆ ของ ISCA แล้วค่ะ ISCA ยังมีอีก สอง วิชาที่เป็น Academic Subject ที่จะช่วย Support ความเป็น Specialized และช่วยส่งเสริมในการเรียนต่อทางด้านสาย Art and Design ด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิชา History of Art หรือชื่อย่อคือ ซี ซี เอส นะคะ ที่จะช่วย Support ให้น้อง ๆ เข้าใจ Theory กับ History of Art ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ History of Art and Design Critical Writing Critical and Cultural Analysis Research Skill Critique and Discussion and Writing Theory and Practice ค่ะ โดยน้องๆ จะได้เรียนทั้งเรื่องของ Theory แล้วก็เอาเรื่องที่น้องๆ สนใจในส่วนของ Art and Design มา develop ให้เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจในวิชานี้ค่ะ รวมไปถึงวิชา Mathematics นะคะสำหรับน้องๆ ที่ต้องการพื้นฐานเลขในการไปเรียนต่อสาขา Art and Design ที่ต้องใช้เลขตัวอย่างเช่น Architecture หรือว่า Interior Design ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของวิชา Art and Design เท่านั้นที่สำคัญค่ะ การจะเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศอังกฤษ หรือประเทศต่างๆ ที่มีชื่อเสียงด้านงาน Art and Design Portfolio เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะโชว์ความเป็นตัวตน และโชว์ความเป็น Specialist ในด้านนั้นๆของน้องๆ ค่ะ ISCA มีความ Specialist เป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆ ในการช่วยน้องๆ เตรียมพอร์ตในการเข้ามหาวิทยาลัย ในด้าน Art and Design ครบทุกด้านที่น้องๆ สนใจค่ะ ถ้าคนไหนนะคะตัดสินใจว่าชอบ art ชื่นชอบ art เป็นพิเศษ และอยากจะไปเรียนต่อ Art A Level ที่ประเทศอังกฤษเราแนะนำ ISCA เลยค่ะ ติดต่อขอข้อมูลขอคำแนะนำจากทีม APSthai หรือทีมครูตู่ได้เลยนะคะ